สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่พรจะพามาทำดอกบงกชพรนะคะ แบบนี้นะคะ เรามาดูริบบิ้นกันค่ะ เราใช้ริบบิ้นเบอร์2 4เส้นค่ะ ยาวอยู่ที่ 115ถึง120เซนติเมตรค่ะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่พี่พรแนะนำให้เป็น 120เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือกากเพชรแบบใสค่ะเดี๋ยวพี่พรจะบอกว่ากากเพชรแบบใสเราใช้ช่วงไหนแล้วก็แยกความยาวเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรามาทำตัวสีขาวก่อนนะคะ ตัวยาวค่ะ เราพับริบบิ้นค่ะ เข้ามาค่ะ ให้ปลายห่างกันอยู่ที่3เซนติเมตรค่ะ กลับด้านค่ะเอาด้านยาวขึ้นข้างบนค่ะ ทีนี้เราจะมาทำลูกส้มกันค่ะ ถ้าใครทำลูกส้มเป็นทำรอได้เลยนะคะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ลอดกลางเส้นที่1เส้นที่3เข้าไว้ตรงกลางค่ะ นี้มาขึ้นฐาน8ค่ะ ด้านซ้ายด้านขวาพับขึ้นข้างบนค่ะ ด้านบนพับลงมาข้างล่างค่ะ ด้านซ้ายพับเฉียงมาด้านขวาค่ะ ด้านล่าง พับเฉียงขึ้นข้างบนสอดเข้าเส้นแรกที่พับแบบนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะเราเลือกเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ค่ะ ประกบเส้นที่3ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เราจะได้ข้างบน4แล้วก็ข้างล่าง4แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะเอาเส้นแรกวางลงค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมานะคะ เส้นที่5ขึ้นมา แล้วก็เส้นที่2วางลงค่ะ เส้นที่6ขึ้นมา เส้นที่3วางลงค่ะ เส้นที่7ขึ้นมาค่ะ เส้นที่4วางลง เส้นที่8ขึ้นมาค่ะ ก็จะมาได้ลักษณะนี้เป็น4แล้วก็ตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเอาเส้นแรกวางลงค่ะ นี้เส้นที่2ค่ะ สอดเข้าตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าช่องเดิมค่ะ ทะลุออกตัวที่2แบบนี้นะคะ ทีนี้เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องเดิมค่ะ ทะลุออกตัวที่3แบบนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะกลับด้านนะคะ ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำเส้นนี้ค่ะ เราจะวางไขว้มา3อย่างนี้นะคะ พาด3เลยนะคะ เส้นต่อมาค่ะ พาด3เช่นกันค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ จะเหลือ3เส้นสุดท้ายค่ะ ทีนี้พอเหลือ3เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นที่1ค่ะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เส้นที่2ค่ะ สอดเข้าตรงเดิมค่ะ ทะลุออก2ค่ะ เส้นที่3ค่ะ สอดเข้าตรงเดิมค่ะ ทะลุออก3แบบนี้ค่ะ ทีนี้กลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราจะเก็บปลายริบบิ้นค่ะ สอดตรงนี้นะคะทะลุออก3แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำจนครบทั้ง8เส้นค่ะ แล้วเรามาเจอกัน ตอนที่เราทำครบ8เส้นแล้วนะคะพอเราครบทั้ง8เส้นแล้วค่ะดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วเราจะกลับด้านอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้พอเรากลับด้านรอบนี้แล้วค่ะเราจะใช้ ริบบิ้นกากเพชรใสค่ะมันจะมีด้านที่เป็น เนื้อหยาบๆด้านหนึ่งแล้วก็ด้านเรียบด้านหนึ่งนะคะเราจะด้านเรียบค่ะสอดเข้าไปค่ะ ตรงช่องสีขาวนี้นะคะ ความยาวของกากเพชรค่ะเท่ากับตัว ริบบิ้นสีขาวของเราที่เหลือค่ะ ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ค่ะเราจะตัดแบบนี้ค่ะ ให้ได้ทั้ง8เส้นเลยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ตอนที่ครบ8เส้นแล้วนะคะ พอเราได้ครบทั้ง8เส้นแบบนี้แล้วนะคะทีนี้เราจะมาทำเส้นนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นนี้นะคะสอดนะคะ สอดในช่องนี้ค่ะช่องนี้ค่ะทะลุออก3ค่ะนับไปเลยค่ะ1 2 3น้องจะทะลุออกตรงนี้นะคะจับริบบิ้นค่ะ โค้งมาลักษณะนี้ค่ะ โค้งมาลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ น้องจะทะลุออก3นี้นะคะ1 2 3แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วเราค่อยจัดกลีบทีหลังค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ จับริบบิ้นโค้งมาค่ะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะช่องของมันเองนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะทะลุออก3อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็มาจัดกลีบใหม่นะคะ จับปลายให้มันพอดีค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบ ทั้ง8เส้นค่ะ พอครบทั้ง8แล้วเราก็มาจัดแต่งกลีบค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ไม่ต้องให้กลีบชิดกันมากนะคะ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปยากค่ะ จะประมาณนี้นะคะ กะว่าเท่าๆกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะกลับด้านค่ะ ทีนี้เราจะเก็บริบบิ้นค่ะ เหมือนเคยเลยนะคะ สอดทะลุออก3แบบนี้ค่ะ สอดทะลุออก3นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ เก็บริบบิ้นเสร็จแล้วนะคะ ทั้ง8เส้นแล้วนะคะ พอเราได้ทั้ง8เส้นแบบนี้แล้วค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะกลับด้านนะคะ กลับด้านมาทีนี้เราจะทำตัวนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาค่ะ เราจะสอดเข้าตรงนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา ก็มาลักษณะนี้ค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ สอดเข้ามุมนี้ค่ะ สอดเข้าช่องนี้นะคะ ทีนี้ริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้ค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะค่อยๆจัดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวที่2ค่ะ ทำมาเหมือนเดิมเลย แล้วก็ลักษณะนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นค่ะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้อาจจะสอดยากนิดนึงนะคะ น้องจะโผล่มาตรงนี้ ประมาณนี้นะคะ ทำอย่างนี้ค่ะ ทั้ง8เส้นเลยนะคะ พอเราได้มาทั้ง8เส้นอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็มาจัดกลีบค่ะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ พอเราดึงกลีบให้กระชับแล้วทีนี้เราจะทำเส้นนี้เลยนะคะพี่พรขออนุญาตตัวนี้ขึ้นนะคะ จะได้มองเห็นเนาะจับริบบิ้นขึ้นข้างบนเลยค่ะ หมุนริบบิ้นมาค่ะ มาในลักษณะรูปกลวยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสอดเข้าช่องนี้เลยค่ะ ขออนุญาตทำใหม่นะคะ สอดมาลักษณะนี้ค่ะ น้องจะออกมาลักษณะนี้นะคะ ทำไปทั้ง8เส้นค่ะ พอเราได้ครบทั้ง8เส้นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาจัดกลีบค่ะ พอเราจัดกลีบได้แล้วทีนี้เราจะเก็บปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับริบบิ้นค่ะทั้งสองเส้นค่ะ ขึ้นมาลักษณะนี้ค่ะ โค้งขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ สอดขึ้นมาลักษณะนี้ทั้ง8เส้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนสอดครบ8เส้นแล้วนะ พอเราได้ทั้ง8เส้นแบบนี้แล้วค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ทีนี้เราจะกลับด้านนะคะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้นะคะ เราจะสอดเข้าตรงนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เราจะสอดเข้าช่องนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะไปทางด้านขวาค่ะ หมุนริบบิ้นกลับมาด้านซ้ายเป็นลักษณะกลวยอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ สอดเข้าไปทั้งสองเส้นนะคะ ให้ได้ทั้งสองเส้นเลย พอมาลักษณะนี้แล้ว ทีนี้เราก็จะดึงค่ะ น้องจะมาเป็นลักษณะ กลีบแบบนี้นะคะ ทำเส้นต่อไปค่ะจัดริบบิ้นมาทางด้านขวาค่ะหมุนกลับมาค่ะเป็นรูปกลวย สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ทำลักษณะนี้ค่ะทั้ง8เส้นเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกลีบอีกทีหนึ่งค่ะ ขออนุญาตใช้แหนบนะคะ พอเราครบทั้ง8เส้นแล้วทีนี้เราจะมาจัดกลีบค่ะ พอเราจัดกลีบเสร็จแล้วทีนี้เราจะเก็บปลายริบบิ้นค่ะฟังขอเอาตัวนี้ขึ้นนะคะ เราจะสอดริบบิ้นค่ะ เข้าตรงนี้นะคะ น้องก็จะทะลุออกมาตรงมุมนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะกดช่วงนี้ไว้ค่ะ น้องก็จะโผล่มาอย่างนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ น้องจะโผล่มาช่วงนี้นะคะ พอขออนุญาตใช้แหนบนะคะ ช่วยให้ง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าวันนี้ทั้งครบทั้ง8เส้นแล้วเรามาเจอกันนะคะ ตอนที่ครบ8เส้นแล้วนะคะ พอเราได้มาทั้ง8เส้นแบบนี้แล้วนะคะ เราทำเสร็จแล้วเราก็มาดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใช้กรรไกรโค้งค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ เราจะดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้นนิดนึงค่ะ เวลาที่เราตัดแล้วค่ะ น้องก็จะได้ไม่มีส่วนเกินมันจะเข้าไปอยู่ในกลีบพอดีนะคะ จะดึงขึ้นนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นแบบตัวเปล่านะคะ แบบนี้ถ้าเราจะใส่เหรียญค่ะ เราใส่ช่วงนี้ได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปข้างในเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเก็บดอกมันไว้ค่ะ เราใส่แบบนี้แล้วก็ติดเทปใส่ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกบงกชพรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่พรด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ